ใครจะรู้ว่าเราก็รู้สึกบีมแอบร้องไห้ข้างสนามแฟนวอลเลย์บอลเปิดภาพบีม พิมพิชยาบีหลังวัย 24 ของทีมชาติไทยยืนปล่อยโฮข้างสนาม เป็นอีกหนึ่งสาวที่กลายเป็นขวัญใจคนไทยและแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก สำหรับพิมพิชยาก๊กรัมย์หรือที่ทุกคนคุ้นเคยกันในชื่อของบีม บีหลังวัย 24 ของทีมชาติไทย ซึ่งอย่างที่ทราบกันว่าสาวบีมเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นทีมชาติไทยที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ ตั้งแต่อายุน้อยๆ โดยสาวบีมจะมีโอกาสเดินทางไปแข่งกับพี่ๆเจ็ดเซียนมาตลอด จนกระทั่งล่าสุดปี 2022 สาวบีมได้ขึ้นมาเป็นผู้เล่น 6 คนแรกของทีมชาติไทย และสร้างผลงานไว้ทั้งในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2022 และศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ไว้ได้อย่างงดงามเลยทีเดียว แต่หลังจากจบการแข่งขันนัดสุดท้ายที่ทัพลูกยางสาวไทยลงสนาม พบกับเจ้าของแชมป์โอลิมปิกอย่างทีมชาติสหรัฐอเมริกา และพลิกพ่ายไป 2-3 เซต โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์บัญชีหมวยตะมวยก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอของสาวบีม ขณะยืนหลั่งน้ำตาอยู่ข้างสนามพร้อมระบุข้อความว่า สงสารลูกสาวคนโปรด น่าจะกดดัน น่าจะเสียดาย ไม่เป็นไรนะลูก ปีหน้าลุยใหม่ แม่พร้อมเชียร์เสมอ ซึ่งหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าว ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทย เข้าไปแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจสาวบีมกันเป็นจำนวนมาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ